Ya, football apa nih?
หมายเลขสี่พงศิรินาดา ได้เล่นไปแล้วนะภูเก็ตหมายเลขห้าสิบห้า ให้ผู้เล่นหมายเลขห้าสิบห้า ภูเก็ตนะครับลงลากบอลขึ้นมาเองนะครับเจออรชุนลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายังมีซาดิกนะครับสามารถบล็อกบอลได้อิสรุฟันครอสให้เสาสองลูกนี้ลึกถึงอ่อน อยู่ที่สิริพงษ์ครอสขึ้นมาลูกนี้ได้หรือเปล่าอิสรุฟานโอ้โหลูกนี้ไฟโซสองไปลูกนี้โอ้ ไฟโซทำประตูให้เจ้าบ้าน เอฟซียะลาขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดไฟโซเจโม เป็นประตูแรกซีโซ ซีโซเล่นหนึ่งสองลูกนี้ให้กับซีโซ โอ้โหลูกนี้ กรรมการไม่เป่านะครับโอ้เอมรอนซีโซ ซีโซซีโซให้กับเอมรอนทางด้านซ้ายทันหรือเปล่ายังทันอยู่นะครับเอมรอนเอมรอนจะไปเองหรือเปล่าเอมรอนล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสองไกลลูกนี้แต่ว่ายังติดผู้เล่นของผู้มาเยือนกรรมการหรือเปล่านะครับรับใบเหลืองจากกรรมการไปนะครับ ไม่ฟาวนะครับโอ้เปิดบอลให้ซีโซ่หลุดเดี่ยวมาแล้วเจอกับอานาวินโอ้อิสรุตฟานประตูที่สองหรือเปล่าโอ้โห แม่กลางให้กับอิสรุตฟานจะโต้กลับเร็วได้หรือเปล่าเนี่ยอิสรุตฟานก็มีความเร็วนะครับออกทางด้านขวาให้ไฟโซไฟโซไฟโซเห็นเพื่อนลองส่องไกลลูกนี้ พลิกได้หรือเปล่านะครับ ยังไปได้อยู่นะครับเดียโก้เข้ากลางให้กับเซลฟิรฮัน ลูกนี้โอ้โห ได้เปรียบนะครับลูกนี้แทงให้กับอิมรอนนะครับลูกนี้ใช้ความเร็วทันเรือปลานะครับมีซีโซเติมลงมามีทีโซเติม เปิดลูกนี้ซีโซโอ้โห กันนะครับฟรีคิกลูกนี้ปล่อยให้เดียโก้นะครับ เดียโก้ สองลูกนี้โอ้โห ปัตวี ครอสลูกนี้ และแล้วกรรมการผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ สกอร์ เอฟ ซี ยะลานำอยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มในครึ่งเวลาหลังนะครับ เอฟ ซี ยะลาเขี่ยบอลนะครับ โอ้โหในครึ่งเวลาหลังนะครับตอนรับน้องฝนนะครับรับ เซลวานเปิดครอสเข้ามาถึงด้วยนะครับคือหลังให้กับลูกนี้ลองส่องไกล <laughs> ติดซาดิกอยู่นะโอ้ยังไม่พ้นอันตรายลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายังอยู่เอ้าไม่พ้นอันตรายโอ้โหแต่ว่าอิมรอนนะครับ อิมรอนแต่ว่าแถวสองยังเป็นของภูเก็ตลองส่องไกลลูกนี้ โอ้ให้กับเดียโก้เจอแอนฟิล เดียโก้พลิกบอลมาสวยนะลองส่องลูกนี้โอ้ ครอสขึ้นมาลูกนี้โอ้โห go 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 ครอสลูกนี้โอ้โห เดียโก้ปล่อยให้เล่นลูกโอ้โห ประตูตีไข่แตกของทางด้านเจฟเฟอร์สันนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้โอ้โหทำสูตรได้สวยมากกลัวเหมือนกันนะครับคนนี้ บอลเรียบลูกนี้โอ้ อ๋อลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับลองส่องไกลลูกนี้โอ้ ปัดยาวขึ้นมาลูกนี้ ดูจากเวลาตอนนี้ก็ หมดเวลา ทดเวลาเจ็บแล้วซีโซ่โอ้โห โอ้ลูกนี้ ลูกโอ้ ครับยังไม่หมดนะกรรมการดูนาฬิกาอยู่นะครับ และแล้วกรรมการผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ เจ้าบ้าน เอฟ ซี ยะลานะครับเอาชนะผู้มาเยือนภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี โดยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง